ด้วยนะ อ่าจอดก่อนจอดก่อนนี่นี่เห็นไหมถ้ามาคนเดียวไม่ได้นะครับเด็กๆนะต้องมีผู้ใหญ่มาด้วยนะฮะ อ่า อ่าไปเลย จอดหน้าร้านเลย สี่สิบบาทนะหยิบเลย
ห้าบาทหนึ่งสอง
อ่าสวัสดี
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะไปไหนกันครับเนี่ย
ไปกินไอติมค่ะ
กินไอติม
ไอติมเหรอ
พ่อเอ็มค่ะขอเงินหน่อย
ขอเงินเหรอ ทุกทีไปกินไอติมนี่ต้องไปกับพ่อเอ็มทำไมวันนี้ไม่ไม่ไม่สนใจพ่อเอ็มเลยเนี่ยฮะ โอ้วันนี้จะเอารถอะไรไปกันเนี่ย
เนี่ยโอพาไปเที่ยวเหรอสกูตเตอร์ครับ
สกูตเตอร์
เฮ้ยขับได้มันอันตรายนะครับขับ
ผม ครับผมขับได้ครับเพราะว่าในหมู่บ้านขับแค่ในหมู่บ้านนี้นะครับ
แต่ทางไปกินไอติมนี่มันต้องเลาะดีๆนะเพราะมีรถเยอะนะค่อยๆไปนะรู้ไหมอันตรายนะแล้วใส่แมสกันหรือยังครับ
มีแมสเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับผม
อ่าเนี่ยก็เอาไปเลยครับสี่สิบบาทไปซื้อไอติมไป
เยอะเลย
อ้าวมีกระเป๋าไหมใส่กระเป๋าไว้หน่อย เดี๋ยวเพิ่มจะขับมอไซค์ตามไปห่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ
ออมเล็ตไม่มีกระเป๋าออมเล็ตต้อง
ซื้อไอติมกัน เขาก็ไปกันแล้วนะครับ นี่เราจะเดินทางไปยัน ร้านไอติมนะครับดูระยะทางนะครับเพิ่มจะให้ดูว่ามันไกลหรือเปล่าทุกครั้งที่เพิ่มไปซื้อไอติมร้านนั้นนะครับว่าใกล้บ้านหรือเปล่าร้านขนมตรงใกล้ๆบ้านครับเดี๋ยวดูระยะทางนะครับ ทำไมช้าจังคันออมเล็ตเนี่ย เอาปรับให้มันแรงๆได้ไหมเอาแรงสุดๆอ่ะ ไป โอ้แรงแล้วแรงแล้ว นี่ครับเวลาขับไปก็ต้องขับริมๆนะครับอย่าขับกลางถนนนะมันอันตรายนะ เร็วๆโอ้โหแรงแล้วครับ แรงแล้วแรงแล้วไป นี่ครับอันนี้คือหน้าหมู่บ้านของเรานะ ตรงนี้เราก็ต้องเข็นนะครับ อ่าแล้วเราก็ต้องเลี้ยวขวานะครับอ่าเราต้องดูรถด้วยนะ อ่าจอดก่อนจอดก่อนนี่นี่เห็นไหมถ้ามาคนเดียวไม่ได้นะครับเด็กๆนะต้องมีผู้ใหญ่มาด้วยนะฮะ อ่าพอเห็นทางโล่งสะดวกแล้วเราก็ไปกันต่อนะครับเอาไปรถโล่งแล้ว มาครับโอ้โห โอ้ ไปไปไปจุดหมายเราอยู่อีกไกลนะครับอีกไกลหรือเปล่าไม่รู้นะ วันนี้นะครับเอาสกูตเตอร์ไฟฟ้าคันเล็กที่พ่อเอ็มซื้อให้วันเกิดนะครับกับสกูตเตอร์ของพ่อเอ็มคันใหญ่นะสกูตเตอร์ไฟฟ้าทั้งคู่นะครับให้โอเป็นคนขับนำทางนะแล้วพ่อเอ็มก็ขับมอเตอร์ไซค์ตามไปด้วยนะ กลับมาเร็ว แล้วก็วิดีโอนี้พ่อเอ็มใช้กล้อง GoPro ในการถ่ายนะฮะ อ่าล้อมเลยด้วยล้อมเลยด้วย
โดนตะขาบตายเหรอ
อ่า
โดนรถทับเหรอ
อ๋อ ระหว่างทางเราจะเจออะไรบ้างนะครับเราลองดู นี่แล้วเราก็เลี้ยวขวามาตรงหลังหมู่บ้านนะครับตรงนี้ นี่หลังหมู่บ้าน นี่เป้าหมายของเราคือร้านไอติมนะครับซึ่งอยู่ข้างหน้านะใกล้จะถึงละ ก็ เด็กๆก็ต้องคอยระวังนะครับ
ตะขาบมันไม่ตัวอะไรอีก กบด้วยเหรอ
โอ้ แล้ววันนี้เราก็มีตังมาทั้งหมดสี่สิบบาทนะครับ มันไม่ค่อยเร็วนะครับเพราะว่ามันเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าเด็กนะฮะ ดูก้นออมเล็ตดิไปนั่งอะไรมาไม่รู้เนี่ยเพื่อนเลยก้นออมเล็ต
ตลาด ไปตลาดอินดี้มา
ไปเร็ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงยัง อ๋อจะถึงแล้วครับเดี๋ยวไปจอดรถกันนะ นี่คือระยะทางที่ไปร้านไอติมนะครับ อึ๊บ อ๋อ ออมเล็ตออมเล็ตระวังลูก อ่าดูซ้ายดูขวากันนะครับเวลาข้ามถนนนะ ไป อ่าไปเลย จอดหน้าร้านเลย เอาเลยเอาอะไรแล้วอ่าตอนนี้เรามาถึงหน้าร้านแล้วครับ
มีอะไรตรงนี้ด้วยอ่ะอยากได้
อะไรอะคะ เอาก็เอาสิมีตังค์อยู่สี่สิบบาทนะหยิบเลย
ห้าบาทหนึ่งสอง
อ่าสวัสดีนะครับน้องๆก็มาหาออมเล็ตนะครับ
อย่าลืมซื้อไอติมน้ำเบ็ด
ออมเล็ตเอากี่อันเอาสี่อันเหรอแล้วเหลือยี่สิบเอาอะไรคะโอ้โหเล่นลูกอมหมดเลยนะครับ
อ่าโอเปิดให้มา
นี่คือบรรยากาศที่เราขับรถมานะ
อันเด็ด
ออมเล็ตเพื่อนเรียกแล้วเนี่ยเห็นไหมเอ
ไปกินอันไหน
เปรี้ยว เปรี้ยว
วันนี้ก็มากินไอติมเนสเล่แล้วนะครับ กินเพราะอะไรป๊อแป๊ะเหรอโอ้โหเปรี้ยวน่าดูเลยนะเนี่ย อ่ามี สี่สิบบาทซื้อไปแล้วยี่สิบ เอาไอติมอะไรดีคะ แบ่งน้องด้วยนะ หมดย่างสี่สิบบาทขับรถมาไกลมากนะครับด้วยสกูตเตอร์ไฟฟ้านี่นะวันนี้ให้ออมเล็ตมาเองครับแต่ถ้าออมเล็ตอยู่คนเดียวเราจะให้มาเองไม่ได้นะ
น้องเบื่อแตงโมแล้วรู้เปล่า
เอาอะไรดี
น้องอยากกินผีเสื้อหรือแพนด้า อ่า
อ่า
ครบยังสี่สิบ้บาท
โอ ย สี่สิบบาทครบแล้ว ไอติมเนสเล่ล้วนๆ
เอาเอาวันนั้น
เอาเอาด้วยเหรอ
อันนี้ของอาโอ
อ๋อเอากินโมจิงาดำนะครับปลาจ่ายตั้ง
อ่าออมเล็ต
อ้าวอาโอลืมช้อน
ไม่เป็นไรของเราไม่ต้องใช้ช้อน
อ่า อ่าจ่ายตังค์เลยหกสิบบาท
พอหรือเปล่านะออมเล็ตมีเท่าไหร่น้องนับซิในมือมีเท่าไหร่
ไป จาน
ขาดเท่าไหร่คะ
อ้าวงงแล้ว
ยี่สิบบาท
อ่าเอายี่สิบเป็นหก
โอ้นี่เอาไปแล้วเอาให้ยี่สิบบาท
ไป ไป ไปไปแล้วนะครับเด็กๆเจอกันครับ
บ๊ายบาย
ไปเตรียมทุกคน standby ห้ามให้ละลายนะเราต้องรีบขับกลับนะไม่งั้นมันจะละลายนะรู้ปะ
ค่ะ
ไปไปดูรถด้วยดีๆนะ รอโอนำนะให้โอนำนะ
ตามมาโอมา ให้โอนำก่อนไปได้
บ๊ายบายนะครับ <laughs> อ่าแล้วครับตอนนี้ออมเล็ตก็กำลังเดินทางกลับนะครับ ด้วยสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับนี่ เท่มากๆเลย นี่ก็คือระยะทางไปกลับจากบ้านไปร้านไอติมนั่นเอง วันนี้ออมเล็ตได้มีโอกาสมาเองนะครับโดยใช้รถสกูตเตอร์ไฟฟ้านะปกติไม่เคยมาเองเลยนะครับวันนี้ก็ให้โอ พามาด้วยนะครับเพื่อนๆอ่ะ อ้าวแรงแล้วแรงแล้วไปเร็ว เร็วเดี๋ยวไอติมละลาย ระวังระวังออมเล็ตมุมจอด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 เออมุมมุมนี้ต้องระวังนะครับอ่าโอเค ไปต่อ เออเออออมเล็ตเจอตะขาบตรงไหนมั่วหรือเปล่า
ฝั่งนู้นเหรอ
อ๋อเจอแล้วตะขาบจริงด้วย นี่เดี๋ยวค่อยพาไปดูเลย นี่อันนี้ตะขาบตายที่ออมเล็ตเจอ นี่แบนตั้งแต่เลยออมเล็ตเจอ อ่าเดี๋ยวเราจะวนกลับไปตามเด็กๆนะครับ นี่คือการถ่ายลองเทคนะครับ อ่ารถเยอะมากนะต้องระวังนะครับต้องมากับผู้ใหญ่นะ บางทีลมอาจจะแรงพ่อเอ็มต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าพ่อเอ็มขับมอเตอร์ไซค์ไปด้วยนะ อ่า ค่อยๆค่อยๆค่ะ อ่าเลี้ยวเลี้ยวอ้าวยกยกยก แล้วเราก็เข้าหมู่บ้านแล้วนะครับ ไป ไปออมเล็ตเร็ว เร็ว สู้ๆร้อนไหม ไปเร็วยกยกยก ตามมาโอไปเข้าร่องเล็กนี่ มันจะได้ไม่กระแทกรถนะครับแล้วให้รถเราจะได้ไม่พังนะ อันนี้กำลังเดินทางจะกลับถึงบ้านแล้วนะครับภารกิจ มาซื้อไอติมของออมเล็ต ใกล้จะลุล่วงแล้วนะครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยแรงมากเลยไปไหลไปไหลไปห้ามเอาขาลง ไอติมมันจะละลายต้องรีบไปกินนะครับผม ตามมาโอไปเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เกือบโดนเนินนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแกะไอติมกินกันนะครับแล้วก็ออมเล็ตได้ลูกอมมาตั้งสี่อันเลยนะ โอ้ยพอเอ็มเจอสัตว์ตายอีกแล้วโอ้โหน่าสงสารมาก เนี่ยโอ้โหดูสภาพดิ โอ้โห สงสารจริงๆเลย ช่วงเนี้ยฝนมันตกนะครับพอฝนตกอะกบมันก็จะพวกกบพวกคางคกมันจะออกมานะครับพอมันออกมาแล้วมันก็ตายนะเนี่ย ดูดิยังไม่ทันไรเจออีกแล้วเนี่ยโอ้โห ถือว่าเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับ ถ้าใครขับรถเห็นก็ต้องระวังกันมาหน่อยนะสงสารมันนะ ใครๆเขาก็รักชีวิตตัวเองนะครับอ่ะตอนนี้เรามาถึงหน้าบ้านแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปแกะไอติมกินกันนะครับผม ออมเล็ตออมเล็ตเอาไอติมไปเก็บให้น้องอันนึงลูก และนี่ก็คือภารกิจนะครับขับสกูตเตอร์ไฟฟ้าไปซื้อไอติมแล้วก็สำเร็จลุล่วงปลอดภัยเย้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 โอเคนะครับเดี๋ยวก็ก็จะพาเด็กๆไปกินไอติมนะครับสำหรับคลิปกินไอติมนะใครชอบก็กดติดตามไว้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเฌอเบ็ทมาแล้วไปกินไอติมกันไป